สวัสดีค่ะ ช่องมุดาไกลบ้านเจสีของฟูวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารทางบ้านกกอกกันอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ ข่าวเด่นประเด็นเผือกร้อนก็ยังคงอยู่ที่ดราม่าสวนยางบ้านคุณกินะแล้วก็วันนี้มีทนายชื่อดังมาให้คำแนะนำเรื่องกฎหมายดีๆแบบนี้ ฝากถึงคุณกิคุณพอลลี่และก็ตำรวจด้วยนะแนะนำเรื่องให้ติดกล้องวงจรปิดรอบสวนยาง และบอกตำรวจไม่มีอภิสิทธิ์เดินเข้าออกที่ดินใครโดยพลการ วันนี้เจ้าของที่มีสิทธิ์ 100%นะคะ ไปดูเสียงไปรับฟังนะคะ เสียงของทางทนายดังท่านนั้นทนายสมเกียรติโรจนวรกมลค่ะ
เมื่อวานนี้ที่มีข่าวว่ามีตำรวจเข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติมมีการพา พ่อบงพ่อแบมมาที่สวนยาง แล้วก็มีการเดิน มาลัดเลาะไปยังไงไม่รู้มาเข้าสวนยางคุณกิผมได้ถามคุณกิแล้วนะครับตำรวจเขาไม่ได้ไล่คุณกินะฮะ ตำรวจเขาไม่ได้ไล่เจ้าของที่ดินนะครับความคลาดเคลื่อนของข้อเท็จจริง นะครับนะฮะความคลาดเคลื่อนของข้อเท็จจริงนะครับคือคุณกิไม่ได้โดนไล่นะครับคุณกิบอกผมโดยตรงแล้วมี YouTube 2 ช่องที่เดินไปแล้วทางตำรวจไม่อยากให้ถ่าย ก็เลยได้มีการปะทะคารมกันนิดนึง ต่อมาคุณกิเดินมาก็เลยบอกให้ YouTube 2 คนออกไป นะครับเพราะฉะนั้นการที่ตำรวจเข้ามาทำงานในนั้นเนี่ยการขอความร่วมมือการบอกเจ้าของที่ดินเป็นเรื่องจำเป็น นี่จะเป็นข้อกฎหมายด้วย และเป็นข้อเท็จจริงที่ผมห่วงใยด้วยท่านเจ้าของที่ดินทั้งหลายนะครับโดยเฉพาะเจ้าของที่ดิน ที่อยู่ที่กกอกเวลามีใครก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจนักข่าว หรือไม่ใช่นักข่าวใครก็ไม่รู้เดินเข้ามาในที่ดินของเรา เราจะต้องให้ความสำคัญต้องเดินเข้าไปดูบอกเขาเพราะเรามีสิทธิ์มีกรรมสิทธิ์ที่จะให้ใครก็ได้หรือไม่ให้ใครก็ได้ เข้ามาในที่ดินของเราแต่ถ้าหากบุคคลคนนั้นเป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมือง เข้ามาทำ อะไรก็ตามในที่ดินของเราและขอความร่วมมือ เราก็พิจารณาให้ความร่วมมือได้ไม่จำเป็นต้องขัดขวางแต่คุณ ในฐานะเจ้าของที่ดิน มีความจำเป็นหรือควรจะ อยู่ดูจนจบเพราะถ้าหากบุคคลที่มานั้น มาร้ายคือไม่ได้มาดี อยู่ดีๆเดินอ้อมหลังกาแฟกกอกไปแล้วฝังไว้สักสองห่อหรือฝังไว้หลังโรงเรือน แถวแถวสวนยางสมมติมีเอาสิ่งผิดกฎหมายต่างๆหรืออะไรก็ได้มาฝังเอาไว้ เจ้าของที่ดินซวยก่อนนะครับหากมีการกล่าวหาว่าเจ้าของที่ดินมีสิ่งผิดกฎหมายอยู่ในที่ดิน มีสิ่งผิดกฎหมายอยู่หลังบ้านมีสิ่งผิดกฎหมายฝังอยู่ตรงนู้นตรงนี้ คุณจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้เบื้องต้นคุณตกเป็นผู้ต้องหาก่อนนะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นการที่มียูทูบเบอร์สองคนเดินเข้าไปถ่ายคุณกิจะต้องชมเชยเขา คุณกิจะต้องให้กำลังใจเขา คุณกิหรือเจ้าของที่ท่านอื่นๆจะต้องขอบคุณเขาก่อนเบื้องต้น นะครับเสร็จแล้วเมื่อคุณกิมาเองแล้วคุณกิก็บอกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมดูแลต่อเองขอบคุณมากนะพี่นะ ที่เป็นหูเป็นตาเหมือนกับที่เราเป็นหูเป็นตาดูรอบบ้านลุงพลนั่นนะครับ ตำรวจไม่มีอภิสิทธิ์ในการที่จะเดินเข้ามาในที่ดินในบ้านผมโดยพลการนะครับ ทุกท่านครับ นะฮะเพียงแต่ตำรวจวันนั้นเขาเดินอ้อมมา เขาก็เลยไม่รู้ว่าที่ดินตรงนี้คาบเกี่ยวกับที่ดินของคุณกิ เขาพาพ่อแบมเดินมาทำแผนที่ทำอะไรของเขานี่แหละสอบปากคำเพิ่มเติมนี่แหละครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่เราในฐานะเจ้าของที่ดินข้างเคียงหรือเจ้าของที่ดินจะต้องเข้าไปดู นะครับและ ผมขอชมเชยยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับที่เป็นหูเป็นตา นะครับแต่ขอฝากเป็นข้อคิดว่าไม่ควรไปต่อปากต่อคำนะครับอาจจะต้องถามด้วยความสุภาพ นะครับและอาจจะต้อง มีระยะห่างพอสมควร อย่าเข้าไปเกะกะการทำงานของเขาเข้าใจไหมครับ นะฮะนะครับ แล้วผมก็ฝากไปยังพี่ๆตำรวจน้องๆตำรวจด้วยนะครับว่า หากเรามาดี เรามาทำตามหน้าที่ ไม่ต้องเกรง อยากถ่ายก็ถ่ายไปสิ ถูกไหมฮะ ขนาดวันที่มาอะไรนะมาค้นรถของลุง ตำรวจมาชุดเต็มฟอร์มเลยแล้วก็มีนักข่าวเป็นร้อยยังถ่ายได้เลย นะฮะ เห็นไหมฮะการชี้จุดทำแผนจุดเกิดเหตุต่างๆของคดีต่างๆเห็นไหมครับมีนักข่าวมาถ่ายเต็มเลยมันก็ไม่เห็น จะแปลกอะไร นะครับถ้าหากคุณมาทำตามหน้าที่และมาแบบบริสุทธิ์ใจ ไม่จำเป็นต้องเชิญ ยูทูบเบอร์ที่มาถ่ายออกไป และเพียงแต่คุณอาจจะบอกเขาว่าให้คุณถอยออกไปในลักษณะที่ ระยะพอสมควร10 เมตร15 เมตรก็ว่าไป นะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดมันไม่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ เขาเรียกอะไรแนวเขตกักกันไอ้กันเขตไอ้วัตถุพยานต่างๆเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องห้ามเขา พอคุณห้ามเขาเขายิ่งสงสัยไง นะฮะ ออกไปออกไปไม่ต้องมาถ่ายผมไม่คุณถ่ายนะคนมันถ่ายมันยิ่งสงสัยครับตำรวจมาทำอะไรวะ เฮ้ยไม่ได้ต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆต้องถ่าย พี่ตำรวจครับเวลาจะเข้าพื้นที่ใครกรุณาประสานเจ้าของที่ดินก่อน อย่าโดยพละการ ฉันคิดจะเดินก็เดินเข้าไป ไม่ได้นะฮะ เขามีสิทธิ์เชิญคุณออกไปก็ได้นะครับถ้าวันนั้นคุณกิ อยู่ดีๆหงุดหงิดขึ้นมาบอกออกไปจากที่ดินผมเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ออกมีเรื่อง ตำรวจต้องออกนะครับ ตำรวจต้องออกนะครับ ตำรวจไม่มีสิทธิ์จะเข้าไปโดยบอกผมเป็นตำรวจ ผมจะเข้าอ่ะ มันไม่ได้นะครับพ่อแบมรู้อยู่แล้วว่าเจ้าของที่ดินข้างๆคือใคร ควรจะยกหูโทรศัพท์ไปฮัลโหลเกียร์ นี่นะนี่นั่นนะอะไรเงี้ยหรือจะเข้าที่คุณพอลลี่ อาจารย์ประดิษฐ์ครับคุณพอลลี่เดี๋ยววันนี้ผมจะขอเดินเข้าไปดูสถานที่หน่อยนะครับ มันไม่ยากครับ มันไม่ยากครับ เพียงแต่คุณกำลังมาทำอะไรที่เป็นการเป็นความลับ มันทำให้คนอื่นเขาสงสัย มันทำให้คนอื่นเขา กลัวใช้คำนี้ก็ได้ นะครับ กลัวครับ นะฮะมีใครบ้างไม่กลัวครับอยู่ดีๆใครก็ไม่รู้เดินเข้ามาในบ้านในที่ดินผม แล้วก็ มาถ่ายนู่นถ่ายนี่ด้วย ชีโบชีเบ นะฮะโดยเฉพาะถ้ามาในยามวิกาลนะครับคุณกิคุณพอลลี่หรือใครก็ตาม กรุณาออกไปข้างนอกด่วนเลยครับทุกท่าน ถ้ามาในยามพระอาทิตย์ตกยามวิกาล กรุณาออกไปแล้วมาใหม่ในวันที่มีพระอาทิตย์ขึ้น อย่ายอมให้เขาเข้าในยามวิกาลนะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับคุณกิคุณพอลลี่หรือใครก็ตามที่เป็นเจ้าของที่นะครับ อยู่ดีๆขอโทษนะครับมีสิ่งผิดกฎหมายอยู่ ใต้ท้องรถ มีสิ่งผิดกฎหมายอยู่ข้างห้องน้ำมีสิ่งผิดกฎหมายอยู่ที่รถเกี่ยวรถไถของคุณกิ มีสิ่งผิดกฎหมายอยู่ในโรงเรือนโรงเก็บของของคุณกิ แล้วอยู่ดีๆก็มีหมายค้นมาที่บ้านเลยครับมาค้นที่ดินนี่ไงเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซวยกันเป็นแถบนะครับ การที่มี YouTube ถ่ายรูปไว้ก่อน เป็นประโยชน์ต่อคุณกิหรือเจ้าของที่ทุกคน เราอยู่ร่วมกันเราช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตาไอ้ตรงนี้โอเค ก็พ่อฟื้นหรือใครก็ตามที่เป็น YouTube อีกคนหนึ่งที่เดินไปแล้วเขาบอกว่าไม่ให้ถ่าย นะครับตรงนั้นเราก็ต้องขออนุญาตเขาก่อนในการถ่ายหรืออาจจะต้องมีระยะในการเดินห่างออกมา เพราะบางทีเขาอาจจะคุยกันในลักษณะเป็นการสอบปากคำพ่อแบมใช่ไหมครับเขาไม่อยากให้คนอื่นได้ยินเราก็ต้องถอยออกมาครับเพียงแต่ เราอาจจะต้องมีระยะที่ถอยออกมาอย่าเกะกะการทำงาน นะครับเพราะฉะนั้นข้อกฎหมายที่ผมให้ เจ้าของที่มีสิทธิ์เต็มร้อยครับที่จะห้าม หรือยินยอม นะครับให้ใครก็ตามเข้ามาในที่ดินของผม นะครับเพราะฉะนั้นคุณ มีสิทธิ์เดินเข้าไปบอกเขาได้ว่าคุณมาทำอะไรในที่ดินผมครับ ผมเป็นเจ้าของที่ดินครับ ถ้าเขาบอกอ๋อผมเป็นตำรวจครับผมขอมาทำงานตรงนี้หน่อยนะครับพี่ครับผมขออนุญาตใช้พื้นที่หน่อยนะครับ คุณก็อาจจะถามต่อก็ได้ว่าไม่ทราบว่าที่เข้ามาทำงานในที่ดินของผมนั้นเกี่ยวข้องกับคดีอย่างไรไม่ใช่ใครก็ได้บอกเนี่ยที่ดินผมต้องไปเกี่ยวข้องกับคดีนั้นเข้ามาถ่ายถ่ายถ่าย มันไม่ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของผมนะครับ คุณมาถ่ายในที่ดินของผม นะครับคุณก็ต้องบอกผมด้วยว่าเฮ้ย ที่ดินผมเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับคดีที่คุณกำลังทำอย่างไร อ๋อมันเป็นเส้นทางการเดินเท้า อย่างนู้นอย่างนี้อ๋อโอเคครับพี่ถ้างั้นโอเคครับยืนตามสบายนะครับ แต่อย่างไรก็ตามผมขออนุญาตยืนห่างๆดูด้วยได้ไหมครับ อะไรอย่างเงี้ยผมก็ห่วงนะครับมันที่ดินผมผมก็เก็บกังวลอยู่สิ่งที่คุณกิทำสิ่งที่ยูทูบเบอร์ทำเป็นสิ่งที่ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรและเป็นสิ่งที่ควรทำแต่การสื่อสาร นะครับแต่การสื่อสารที่เกิดขึ้น นะครับการที่ตำรวจขู่ไล่ให้ลบออก มีคนบอกขู่ให้ลบออก มีการขู่หรือว่าพูดจาอะไรต่างๆคือไม่อยากให้อยู่ในพื้นที่ตรงนั้น ตรงนั้นเป็นเรื่องเฉพาะตัวของเขา นะครับ เป็นเรื่องเฉพาะตัวของเขาเป็นเรื่องของมารยาททางสังคมเป็นเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ นะฮะก็แค่นั้นเอง ก็พี่ตำรวจเองจริงๆควรจะขออนุญาตแล้วก็คุยกับเจ้าของที่ดีๆแค่นั้นเองไม่มีอะไรประชาชนทุกคนให้ความร่วมมือกับเจ้าที่ตำรวจแน่นอนครับ นะครับให้ความร่วมมือครับ นะครับเพียงแต่เขากลัวเขากังวลว่าเฮ้ย เกิดคนที่เข้ามา ไม่ใช่ตำรวจตัวจริงแหละสมมตินะฮะสมมติก่อน สมมติว่าไม่ใช่ตำรวจตัวจริง บางทีอาจจะเป็นนักข่าวช่องไหนก็ไม่รู้เข้ามาทำข่าวโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตก็มี แล้วบางทีก็มี พวก คนไม่ดี เอาสิ่งผิดกฎหมายเข้ามามันเกิดขึ้นได้นะครับ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในการว่าความคดีของผมนะครับ ที่ดินของลูกความผมเป็นท้องนาไม่มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ อยู่ดีๆมียาบ้า ประมาณเกือบ100 เม็ดฝังอยู่ในดินตรงโคนต้นไม้ในเขตคันนาของผม แล้วตำรวจก็แจ้งความดำเนินคดีกับทางลูกความผมมีแล้วนะครับสวนยางมันขนาดใหญ่มากมันจะทำรั้วรอบขอบชิดมันทำไม่ได้ คุณกิมีกำลังติดกล้องวงจรปิดรอบสวนยางไหมครับ ถามเล่นๆนะฮะคุณพอลลี่ มีกำลังติดกล้องวงจรปิดสัก4 5 6 ตัวไหมครับ เข้าใจไหมครับ ถ้ามีกำลังติดครับคุณกิติดตามมุมอะ ติดตามมุมอะฮะ ให้เห็นว่ามีคนเดินเข้ามา ในขณะเดินเข้ามาเราไม่ได้อยู่ด้วย ต่อให้พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรอยู่ในที่ดินเรายังมีเหตุปฏิเสธกับศาล เช่น ไอตอนที่มันเดินเข้ามามันมีการสะพายเป้สะพายถุงอะไรเดินเข้ามาแต่ขาออกไม่มีเป้ไม่มีถุง คนที่เดินเข้ามามีการปิดหน้าปิดตาไม่ได้เปิดหน้าเปิดตาเดินเข้ามาในที่ดินของเราเรายังมีเหตุในการอ้างต่อศาลต่อตำรวจเองเดินเข้ามาในบ้านข้าแต่เองปิดหน้า โจรครับผมตีความว่าโจรก่อนเลย เองเดินเข้ามาในบ้านข้า หิ้วถุงอะไรออกมาก็ไม่รู้ นะครับเองเป็นขโมยแน่นอนเพราะตอนเองเข้าไปเองไม่มีถุง แต่ตอนเดินออกมาเองมีถุงหรือตอนเดินเข้ามามีถุงตอนเดินออกมาไม่มีถุง มันต้องมีอะไรผิดปกติ ถ้าเราพอมีกำลังนะครับคุณกีครับตัวหนึ่งประมาณไม่เกิน 1,000 บาท เอาแบบที่ถ่ายกลางคืนได้ด้วยนะครับยิ่งดี4มุมครับ4ตัวแล้วตรงกลางอีกสัก1ตัวโดยเฉพาะแถวโรงเรือน นะครับหลังร้านกาแฟหน้าร้านกาแฟควรจะมีอีกอย่างละ1ตัว นะครับ บางครั้งบางคราวเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายครับอันนี้ไม่ใช่ว่าคุณกีทำผิดกฎหมายนะ เพียงแต่เป็นการป้องกันก่อนดีกว่ามาแก้ นะครับนะฮะคือตำรวจไม่ได้น่ากลัวแต่มันจะมีไอ้พวกคนร้ายที่มันน่ากลัว พวกที่พยายามจะหาเรื่องใส่เหตุใส่ความ นะครับคุณพอลลี่ก็ต้องมีกล้องของตัวเองตรงนั้นด้วยก็จะดี อะไรก็สู้กล้องวงจรปิดไม่ได้ครับ เอา10คนมาพูดไม่เท่ากล้องวงจรปิด1ตัวเห็นภาพครับ